ตอนนี้มาอยู่ในเซเว่นนะครับ พนักงานในนี้เขาไม่รู้เขากำลังจะโดนเซอร์ไพรส์
ไม่บอกเขาเลยอ่ะ ไม่ทันอ่ะ
เร็วจะมาแล้ว
เอาเร็วพี่เขารอ
เอาไม่ร้องเพลงเหรอ
อ่ะแล้วร้องเพลงให้พี่เจี๊ยบเร็ว Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ประมาณอยู่นะพี่นะ เดี๋ยว
แค่ก้มหน่อยพี่ขอถ่ายรูป ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
ไม่อยู่หายไปไหนอะไรนะ ขอบคุณค่ะ
พี่เก็บรายละเอียดหมดแล้ว
ไหนพี่เจี๊ยบ
ใช้ช็อกโกแลตด้วยอ่ะ
มีอะไรอยากบอกเพื่อนไหม
นึกไม่ออก นึกไม่ออก
อ้าวก็บอกซิไง
ก็ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับ เค้กขอบคุณ เพื่อนตาหนาเรา
วิจารณ์จะลง
เค้กความจะไม่ได้กินนะสัก1,500
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวสูงมากนะครับ เฮ้